สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 5 เมษายน 2564 สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำสปอตปรับตัวลงหลุด 1,700 ดอลลาร์ ทำจุดต่ำสุดที่ 1,677 ดอลลาร์ เนื่องจาก bond yield อเมริกาปรับตัวเพิ่มขึ้นทำจุดสูงสุดในรอบ 14 เดือนแตะ 1.77% โดยที่สัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นประกาศแผนการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานมูลค่ากว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งตรงนี้ก็มีผลนะคะทำให้ bond yield อเมริกาเพิ่มขึ้นแล้วก็เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจากการคาดการณ์ว่า เศรษฐกิจอเมริกาน่าจะขยายตัวดีขึ้นจากแผนการลงทุน อย่างไรก็ดีช่วงกลางสัปดาห์ราคาทองคำเริ่มปรับตัวขึ้นมาได้นะคะหลังจากราคาทองคำก็สามารถ ยืนเหนือตรงประมาณ 1,677 ถึง 1,678 ดอลลาร์ได้ โดยที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลง bond yield อเมริกาก็ปรับตัวลงด้วย สหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอการว่างงานตัวเลขออกมา แย่นะคะสูงกว่าคาดการไว้ ทางด้านกองทุน SPDR Gold Trust ขายทองคำออกมา 3.79 ตันในสัปดาห์ที่แล้ว วันศุกร์ราคาทองคำสปอตปิดตลาด 1,734 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา 6.4 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ 25,550 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันศุกร์ค่ะ สัปดาห์นี้ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดซึ่งเป็นการประชุมครั้งล่าสุดวันที่ 16-17 มีนาคมครั้งที่ผ่านมา เฟดครั้งนั้นมีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิมนะคะถึง 0.25% มติคงนโยบายการเงินที่เป็นผ่อนคลายมาตรการ QE วงเงิน 1.2 แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือน และที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องการส่งสัญญาณว่ายังไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยจนถึงปี 2566 ถึงแม้ว่าเฟดจะมีการปรับเพิ่ม GDP มีการปรับเพิ่มอัตราเงินเฟ้อก็ตามนะคะ แต่เฟดก็มองว่าตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแค่ชั่วคราวในปีนี้ ซึ่งมองว่าการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดก็จะทำให้เราทราบมุมมองของเจ้าหน้าเฟดในรายละเอียดที่อาจจะมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแนวโน้มนโยบายการเงินแนวโน้มเศรษฐกิจของอเมริกา แต่ว่าถ้าเกิดเปิดเผยออกมาไม่ได้แตกต่างจากที่ตลาดรับรู้ก็อาจจะไม่ได้มีผลมากนะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาที่ประกาศสัปดาห์นี้มีดัชนี PMI ภาคการบริการเดือนมีนาคมดุลการค้าเดือนกุมภาพันธ์ จำนวนผู้ขอรับการว่างงานดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนกุมภาพันธ์นะคะซึ่งตลาดน่าจะเริ่มให้ความสำคัญเรื่องอัตราเงินเฟ้อ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าวันนี้น่าจะปรับตัวลดลง หลังจากที่วันศุกร์สหรัฐประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมีนาคม ตัวเลขออกมาดีมากเพิ่มขึ้นสูงถึง 916,000 ตำแหน่ง ดีกว่าคาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น 652,000 ตำแหน่ง ซึ่งวันศุกร์ตลาดการเงินอเมริกาปิดทำการเนื่องจากเป็นวัน Good Friday ราคาทองคำยังไม่ตอบรับ ก็จะมาตอบรับประเด็นตรงนี้ในวันจันทร์ช่วงเช้า ทองคำแนวรับ 1,720 ดอลลาร์ 1,700 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวต้าน 1,740 ดอลลาร์ 1,750 ดอลลาร์ ทองแท่งแนวรับ 25,500 บาท 25,200 บาท แนวต้าน 25,750 บาท 25,900 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนปรับตัวลงมาน่าสนใจในการเข้าซื้อให้แนวรับที่ 1,720 ดอลลาร์ จุดขายขาดทุน 1,700 ดอลลาร์ถ้วนค่ะ ส่วนเงินบาทสัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าลงประมาณ 21 สตางค์ ปิดวันศุกร์ 31.30 บาทนะคะ ก็อ่อนค่าลง 21 สตางค์ก็มีผลทางบวกกับราคาทองแท่งราคาโกลด์ฟิวเจอร์ในประเทศประมาณ 150 บาท ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้น่าจะอ่อนค่าลง เพราะว่าประเมินว่าเงินดอลลาร์แนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมา สูงมาก สำหรับแนวรับของ ตัวเงินบาทนะคะ 31.20 แล้วก็แนวต้าน 31.40 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ